นะครับดังพร้อมกันแล้วนะครับ balance ขึ้นเท่ากันนะครับตัวนี้ 4.5 ตันนะครับอัลต้าลิฟ วันนี้ปลดล็อกสองข้างนะครับ นี้ส่งที่ขอนแก่นนะครับ อ้าวนั่งล็อกเลย ครับนั่งล็อกเท่ากันนะครับ นะครับก็ ดูครับใครสนใจครับก็ ติดต่อเราได้ครับ แขนสองท่อนนะครับหน้าหลังสองท่อนตัวนี้ ครับ ราคาถูกนะครับ รีบจับจองครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับของมีจำนวนจำกัดครับเหลืออยู่6ตัวครับ นะครับของดีราคาถูกครับใครสนใจรีบสั่งซื้อเลยนะครับ นะครับก็จะเป็นหูปลดล็อกนะครับ ลงก็ smooth นะครับ แรง ลงเร็วครับตามมือนะครับก็จะลงช้าๆนะประมาณนี้ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ใครสนใจครับสินค้าครับติดต่อบริษัทอัคระโซลูชั่นได้ครับขอบคุณครับ